สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ วันนี้เรามาดู คำศัพท์หรือว่าการดูเกี่ยวกับเวลากันดีกว่านะ เกี่ยวกับการดูนาฬิกานั่นเองว่าการดูนาฬิกานะ เพราะว่าอะไร เพราะบางทีมันก็แปลกๆอยู่นะ แปลกๆของเวลาที่สวีเดนคือ ถ้าเขาพูดคือเขาจะพูดแบบว่าเวลาไปข้างหน้า เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะในเรื่องลึกคือ แต่ว่ามันก็แตกต่างกันจริงๆ เพราะว่าเรื่องเวลาบางทีมันก็ต่างกันเลยนะ ต่างกันโดยสิ้นเชิงจากภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเพื่อนขาเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเกี่ยวกับ tid คือเกี่ยวกับเวลานั่นเองเนาะ เพื่อนๆครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณอันนี้เอามาจากในหนังสือ På svenska Lärobok ของครูซื่อเพื่อนใน SFE นะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้คือเกี่ยวกับเวลานะเกี่ยวกับเวลานะเกี่ยวกับเวลาเลยนะเพื่อนๆขาเนาะ คือ ก่อนอื่น เดี๋ยวเรามาดูถ้าเราจะถามเวลาก่อนดีกว่านะเราจะถามเวลาเราจะถามว่ายังไงนะก็มีอยู่2ตัวอย่างเนาะเพื่อนๆขาถ้าเราจะถามเกี่ยวกับเวลาเนาะเราถาม ได้ว่า Vad är klockan Vad är klockan คือเวลากี่โมงนั่นเองนะเพื่อนๆขากับ Hur mycket är klockan Hur mycket är klockan Hur mycket är klockan ก็เหมือนกันนะเวลาเท่าไหร่แล้วเนาะก็คือถ้าถามเกี่ยวกับเวลานะคือได้2นี้เนาะ ถ้าตอนตอบอันนี้คือตอนตอบเนาะ จะตอบแบบว่าเฉยๆก็ได้ tre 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 คือ klockan tre เนาะ Det den är tre คือตอนนี้ตี บ่ายสามนั่นเองอะ tre ตีสามบ่ายสาม 3 นาฬิกา Klockan är tre หรือว่า Hon är tre มี hon är tre ด้วยอันนี้นายก็ไม่เคยได้ยินเนาะ Det vet jag inte หรือว่าฉันไม่รู้นะคือถ้าเขาถามว่า vad är klockan ส่วนมากก็คือถ้าน้อยตอบนะ Klockan är นะ ส่วนมากจะ klockan är tre ก็คือ3 โมงนั่นเอง3 โมงเนาะ บางทีก็แค่ตอบว่า tre klockan tre klockan är tre นะนี่เนาะเนาะ เนี่ยแล้วแต่นะบางทีก็เข้าใจนั่นแหละคือตอบสั้นๆเรื่องการตอบสั้นๆคือส่วนมากเลยนะถ้าเขาถามคือ vad är klockan klockan är ถ้าติดปากคือ klockan är คือตอนนี้นู่นนี่นั่นเนาะ เรามาดูกันนะคือในตัวอย่างนั้นตัวอย่างก็คือ klockan คือนาฬิกานะคือ นับจากบ่ายสามนั่นเองบ่ายสามเนาะคือถ้าอยู่นี่คือบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสาม แล้วก็นี่คือ över över เพราะว่ามันจะแบ่งครึ่งตรงนี้คือเราจะงงนะถ้าเป็นเลข6เนี่ยคือ half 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 กับถ้าเป็นเลข3เนี่ย kvart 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 นะเพื่อนครับถ้า15นาทีอ่ะถ้าเป็น15นาทีเนี่ยเขาเรียกว่า kvart เนาะ kvart 15นาทีเรามาดู ตรงนี้นะตรงนี้คือ เป็นเวลานะถ้า 15.00 คือบ่าย3นะบ่าย3นั่นเองนะคือ klockan tre นี่คือไม่มีปัญหาหรอกคือถ้าเป็น klockan ถ้าแบบว่า klockan ett klockan två klockan tre klockan fyra คือมันไม่มีปัญหาเนาะมันไม่มีปัญหาคือ พูดตามนั้นไปเลยเนาะ คือถ้าเป็น15 15แล้วก็เขาเรียกอะไร15:05คือ บ่าย3 5นาทีเนาะบ่าย3 5นาทีนะคือเราจะพูดว่า fem över tre คือตรงนี้เราก็ถ้าเป็น5 5 10 15 20 25เนี่ยเราจะพูดว่า över ก็คือบ่าย3เลยไป5นาทีนั่นเองเนาะคือถ้าพูดตามภาษาก็คือบ่าย3เลยไป över คือเหมือนกับเลยเกินไป5นาทีนั่นเองเนาะ ถ้าเป็น15 10ล่ะก็เหมือนเดิมคืออันนี้คือไม่มีปัญหาหรอกคือ tio คือ tio över tre คือ10นาทีเลยไป3แล้วก็เลยไป10นาที3เลยไป10นาทีเลย3ง <laughs> งเหมือนกันนะถ้าเป็นนาฬิกานะถ้าเป็น15 15 15ล่ะ ไอเลข15เนี่ยคือเหมือนที่นายพูดคือเขาจะเรียกว่า kvart kvart นะคือ15 15นาทีนะก็คือ kvart ตรงนี้นะ เข็มสั้นเข็มยาวอยู่ตรงนี้เนาะ kvart över tre เหมือนกันบ่าย3 15ถ้าเป็น15 20เดี๋ยวมาต่อกัน มาต่อกันมันตัดมันมาต่อกันนะเพราะว่า15 20เนาะ15 20ก็över ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะเลขสั้นอยู่ที่เลข3นะแล้วก็เลขยาวมาเลข4นะคือ3:20นั่นเอง3:20ก็เป็น tjugo över tre ก็บ่าย3:20นั่นเองแม่บ้านขา มาตรงนี้อีกแล้วทีเนี้ยตรงนี้เริ่มจะเริ่ม ใกล้ๆเริ่มงงแล้วตอนนี้คือถ้ามา15 25ล่ะ15 25เนี่ยคือจะงงตรงเนี้ยจะงงมาอยู่5กับเลข7เนี่ยคือจะงงไปบ้านขาเนาะอันนี้คือต้อง โฟกัสตรงนี้เนาะ ถ้า15 25เขาจะไม่แบบเขาจะไม่บอกว่า tjugofem över tre แล้วนะทีนี้เขาไม่ได้บอกว่า tjugofem แล้วนะเพื่อนๆขาเขาจะบอกว่า fem i halv fyra เห็นเขาจะนับไปข้างหน้าทันทีเพื่อนๆขา halv fyra ก็คือ5นาที จะถึงครึ่งชั่วโมงของ4โมงเย็นงงตอนนี้นะคือเลข5กับเลข7จะงงเพื่อนกันเลข5เลข6เลข7เนี่ยจะงงเพื่อนกันถ้ามาตรงนี้จะไม่งงนะ över คือจะง่ายๆนะแต่ถ้ามาเลข5เนี่ยคือจะงงแล้วก็คือที่งงอีกอย่างคือ ถ้าเป็นครึ่งเนี่ยเขาจะนับแบบว่าไม่ใช่บ่ายสามครึ่งนะเขาจะนับว่าครึ่งชั่วโมงบ่ายสี่คือเขาจะนับไปข้างหน้านะคือถ้าเป็นของเราคือ3โมงครึ่งใช่ไหมแต่นี่คือเขาจะเรียกว่าครึ่งชั่วโมงบ่ายสี่ คือ นะ นั่นแหละคือที่งงคือตรงนี้เพื่อนๆขาตรงนี้นะอันนี้คือ e half นะถ้าเป็น15 15 25คือบ่ายสาม เขาเรียกอะไรล่ะบ่ายสามยี่ห้านั่นเองนะแต่เขาเรียกเป็น5นาทีจะ ครึ่งชั่วโมง <laughs> งงผ่านนะ แล้วถ้าเป็น15:30เหมือนที่นายพูดเมื่อกี้นะถ้าเป็น15:30คือบ่ายสามครึ่งนะ3โมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยคือเขาจะไม่พูดว่า เขาเรียกเขาจะไม่พูดว่า thirty over three นะเพื่อนๆขาเขาจะไม่พูดว่า thirty over three นะเขาจะพูดว่า half half ก็คือ half ก็คือครึ่งก็คือ30นั่นเอง30นาทีเขาเรียกว่า half นะถ้า15เขาเรียกเป็น kvart นะถ้า half half แล้วเขาจะไม่พูดว่า half tre นะคือ10 3ครึ่งนะเขาจะพูดว่า halv fyra คือเขาจะพูดไปข้างหน้าคือเอาง่ายๆคือเขาจะแบบว่านับไปข้างหน้าคือ อีกครึ่งชั่วโมงก็จะเป็นบ่ายสี่นั่นเองเพื่อนๆขาคือเขาจะไม่พูดว่าบ่ายสามสามสิบนะเขาพูดว่าครึ่งชั่วโมงจะเป็น4โมงเย็นนั่นเองเพื่อนๆขานะคือพูดไปข้างหน้าเนาะ คนอธิบายก็งงเองเพื่อนๆขาแต่ว่าต้องใช้บ่อยๆเดี๋ยวจะจำเองเพื่อนๆขาเอาเหมือนที่นายพูดเลยนะถ้าเป็น15:35ล่ะถ้าเป็น15:35นี่ก็เป็น <laughs> ก็ นะมันก็ fem över halv fyra พูดเป็นทีละตัวนะ fem เลยไป5นาที fem เลย5นาทีของครึ่งอ่ะ fem över halv แล้วก็นับไปข้างหน้า fyra fem över halv fyra ถูกใช่ไอ้ตรงนี้นะเพื่อนว่าตรงนี้ไปฝึกกันนะเพื่อนกันเพราะไหนก็บางทีก็ลืมแต่ถ้าเราพูดว่า tre trettiofem ก็เขาก็เข้าใจนะเพื่อนนะ klockan är 3.35 นะถ้าเอาแบบว่าถ้าเราตัดปัญหานะถ้าเราตัดปัญหาคือแบบว่าแบบนั้นก็ได้แต่ว่าถ้าเราให้พูดแบบว่าเชิงแบบว่าแบบว่า เขาเรียกอะไรมีภูมิขึ้นมาหน่อยก็คือแบบว่า fem över halv fyra เนาะแต่ถ้าถัดจากนี้ไปคือมันก็ไม่มีปัญหานะคือ e นะคือแบบว่าถ้าเป็น15:40นะ15:40ก็เป็น tjugo i fyra tjugo คือ20อีก20นาทีบ่าย4โมงนั่นเอง tjugo i Fyra ถ้าเป็นตรงนี้ล่ะถ้าเป็น3บ่าย3บ่าย3 45 45เป็น kvart นะเป็น kvart นะเป็น15นาทีนะคือ15นาทีจาก4โมงนั่นเองนะก็เป็น kvart i fyra ถูกถ้าเป็นต่อไปอ่ะตรงนี้คือมันถ้าตรงนี้มันไม่ยากเพื่อนไม่ยากนะเขาก็เป็นแบบเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม10ก็เป็น tio i fyra อันนี้ก็ fem i fyra อันนี้ก็เป็น fyra นะถ้าเป็นเข็มสั้นตรงนี้เข็มยาวตรงนี้นะครับเพื่อนๆขาอันนี้เราต้องไปฝึกนะเพื่อนๆครับต้องไปฝึกนะเพื่อนๆขาบางทีก็ถ้าจะให้จำจริงๆคือตรงนี้คือจะสับสนตรงนี้เลข5เลข6เลข7ตรงนี้คือมันจะนับไม่ มาต่อกันอีกนิดนะจริงๆแล้วเพื่อนๆขามันต้องอยู่ที่การฝึกฝนนะจริงๆเพราะว่าไหนคือยังสับสนอยู่เหมือนกันนะบางทีถ้าเราคิดไม่ออกนะพูดง่ายๆถ้าเราคิดไม่ออกเราแค่บอกไปตามตัวเลขก็ได้นะบางทีก็ klockan är tre klockan tre över fem บางทีเราก็สับสนบางที fem över tre เออ tre över fem นะแต่ว่าคือเขาก็เข้าใจเพื่อนเขาเข้าใจถ้าพูดถ้าเรานึกแบบว่า kvart ไม่ถูกหรือว่าi halv หรือว่า över halv ไม่ถูกบางทีเราก็พูดเป็นตัวเลขไปเลยก็ได้นะบางทีมันก็ เข้าใจเหมือนกันเพื่อนๆขานะแต่คือทางโรงเรียนเขาสอนมาแบบนี้นะคือเป็นทางการแล้วกันนะคือเป็นทางการแล้วกันนะคือไปจำนะถ้าไปให้ถ้าในแนะนำนะให้ไปจำคือแบบเนี้ย i halv halv över halv แล้วก็ kvart นะบางทีมันก็สับสนนะสับสน บางทีถ้าเราพูดอะถ้าบ้านเราคือถ้าบ่ายสามครึ่งอะเราก็พูดบ่ายสามครึ่งนะแต่ว่าคือ ที่สวีเดนคือเขาจะพูดว่าครึ่งชั่วโมงจะ สี่บ่ายสี่นั่นเองนะคือเขาพูดไปข้างหน้านั่นเองเป็นบ้านขาเนาะ คลิปนี้นะขอโทษด้วยบางทีก็คนอธิบายเองก็งงเองเป็นบ้านขาเนาะแต่ก็คือขอเอาเป็นแค่เป็นทางไปแล้วกันนะเป็นทางเป็นทางคือแบบว่าไม่ได้เป๊ะไม่ได้เป๊ะคือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแนวทางในการจำหรือว่าเป็นแนวทางในการจะอ่านยังไงเวลาเพื่อนขาเนาะเดี๋ยวนายหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันคลิปหน้านะคะเฮโด